ยืมยืมไฟแช็กนะ ไอ้เจ ยืมไฟแช็กนะ
นี่เราเล่นอาวุธหนักครับมีแต่ก้อนหินเต็มกระเป๋าเลย
ติ๊กครับดามติ๊ก
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง เพียกแล้วเพียกแล้วเอาแม่
อ้อมอ้อมเขาทางในเลยคนหนึง เขาไปทางในเลยคนหนึงมันจึงจะเห็นมันจึงจะบ่หาย
อันว่าข้างในมันต้องอันอันอันถือบวกกันตัวเนาะเดี๋ยวไปยิงละถือรถเท่ากันตัวเนาะ
อ้อมเลยอย่าฝ่าเขาไปจู่โจมมันสั่นแหม
เอาไปแล้ว เออไอ้ต้นยิงมาเลย
ยิงไหนมึง
เออ เราชุดที่หัวมันดูบาเลย
มัวหน่อย
แดงจริงๆเลยว่ะ
เฮ้ยเดียวหายเลยว่ะ
แม่นถึงมันตกลง ยิ่งถึงว่า
บอ
โดนจะตายเด้อ มันผ่านสงครามมันสงครามกับศูนย์มาหลายเลย
เอามาไหม โทษพี่แม่
ไอ้อันไทยกับความแน่นะ เอาครับ
ยอดครับ
อย่าสั่นแม่ละมือก็ได้
ตาเหลี่ยมมองๆอยู่
เด็กฟักบ่นอกกูมึง
กินแล้วก็พักกินแล้วก็ดีนะ กินแรก
มองกล้องเนี่ย
หลอดกองไฟ
เดี๋ยวจะขาดเท่าแหมมือสังหารเท่าแหมมองกล้องเนี่ย
มึงไปไทยบอกโทษเลยมันยิงมาได้เหรอ
นี่แหละ sniper ของเฮา
ไอ้เท่านี้ไหนตัว
ตัวหนึ่ง
สูตรยังวะ
เขาสายบ้า
เขาไปเฮ้ย
ขอบสายฟ้า
ทำซื่อๆไหม ภาษาไทย
ของมึงจังดิ สลาสลาวัต
ตัวเอส
ขายกิบนะ
จังจัง
สลาวุธอืม นั่นเอง
ไปถ่ายคนผัดเด้อยายคน ได้ยินบ่
อืม
นี่ดิ เออพูดเนี่ยปากบาน
อืมคงบ่อยากอาย